สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ผมโก้เยาวราชนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ สมัยก่อนนะครับ ผมก็ไปวัดสำงามนะครับ ผมก็อยากได้กุมารรุ่นเก่ารุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับ ผมก็ไม่มีตังค์มีคนเอากุมารมา แลกกับพระผม ผมก็เลยแลกไปครับ ด้วยความว่าไม่มีความรู้ไม่มีอะไรอยากได้รุ่นฐานเก้าอยากได้รุ่นเก่าๆรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับ ปรากฏว่า กระปอม สิบสามองค์จำได้เลยครับ แลกกับพระหลวงพ่อเงินดอยหอม หลวงพ่อเต๋พระเก่าๆพระอะไรที่ผมมีหลวงพ่อน้อยอะไรเงี้ยพระที่ราคาพอๆกับกุมารครับเพราะเขาบอกว่ากุมารเขาเช่ามาสี่ห้าหมื่น ผมก็พระไปแลก ก็เอาไป เจิมเอาไปเสก ครับ ก็มีลายมือปู่ย้ายประมาณห้าหกองค์ห้าองค์ อีกอีกแปดองค์ปลอม ก็เขาบอกว่าถ้าหลวงปู่เจสมัยก่อนชอบมีคำพูดยอดนิยมมากนะครับหลวงปู่แย้มเจิมคือแท้ เนี่ยถ้าหลวงปู่แย้มเจิมเนี่ยคือแท้ ก็ผมก็ไม่รู้นะฮะผมก็ ก็หลวงปู่แย้มก็เจิมให้นู่นนั่นด้วยความมีเมตตาอะไรเงี้ย ก็ กว่าจะรู้นู่นกว่าจะทำใจได้นานมากนะครับไม่มีใครบอกผมหรอกว่ากุมารเก๊หรือปลอม ก็เอ้ยทำไมกุมารเราหน้าตาแปลกๆอะไรเงี้ยมีคนแล้วแล้วผมไปวัดบ่อยฮะแล้วก็มีคนบอกว่ามันไม่ดีนะมันไม่มันไม่ใช่ของแท้อะไรเงี้ยแล้วเราเริ่มเริ่มศึกษาเริ่มอะไรเงี้ยก็เลย เอาไปทิ้งไม่ได้ทิ้งเราไปแจก แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะครับของปลอมของเสริมของที่มันไม่แท้นะผมจะทุบทิ้ง ให้ไปก็มีประโยชน์เดี๋ยวเขาไปหลอกขายคนอื่นเป็นบาปกรรมติดตัวผมอีกผมไม่รู้นะฮะ นี่ก็ คิดคิดมาคิดทุกวันเนี้ยไม่น่าให้ไปเลยกุมารของปลอมของเสริมของปลอม รู้งี้ทุบทิ้งดีกว่า กลัวไปหลอกขายคนอื่นอะไรเงี้ย ส่วน กุมารนะครับหลวงปู่แย้มก็บอกผมเสมอ เวลาผมไปวัดชี้ไปหน้าหิ้ง อยากได้องค์ไหนไปหยิบ นะ ผมก็ไปหยิบหน้าหิ้งเนี่ย เขาก็เขาก็จะหลวงปู่เวลาเจิมกุมารเวลาเจอเจิมกุมารนะหลวงปู่ดูกุมารเป็นนะเวลาเจิมกุมารถ้ามันไม่แท้นะหลวงปู่จะบอกไม่ได้ความสายหน้า แล้วก็ชี้ให้ไปเช่าหน้าหน้าหิ้งหรือก็หยิบหยิบตรงตู้ตู้ที่ให้เช่าบูชาครับ นี่ครับ เขาเช่ามานี่น้องผมมันทำหักแล้วมันก็ซ่อมแล้วก็มาขายผมผมก็บูชาครับ ซ่อมสวย กุมารหักก็อย่าไปทิ้งนะฮะซ่อมแล้วบูชาได้เหมือนเดิมนะนี่ครับผมก็หวงฮะ นี่ก็คอคอหักซ่อม ก็เนี่ย กุมารหลวงปู่แย้มนะครับถ้าเช่าที่วัดรับกับมือเห็นกับตามันก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ครับ ส่วนใหญ่มันจะมีที่มาที่ไปครับส่วนคนที่เป็น คนที่ศรัทธาเริ่มสะสมใหม่ก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับ ว่ากุมาร แท้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันดูยากครับว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าที่มาชัดเจนนู่นนี่เขาก็จะมีหลักฐานมีอะไรให้เราดูครับ ส่วนที่คนที่เป็น เอฟ ซี หรือว่าคนที่ ผมไม่รู้จักหรือว่ารู้จักเนี่ยไม่ต้องส่งรูปกุมารทองมาให้ผมดูแล้วครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะตอบว่าเก๊หรือแท้ก็มีประโยชน์ฮะเพราะว่าคุณซื้อขายกับใครก็ให้เขารับผิดชอบกันเองอย่ามาสร้างเรื่องให้ผมเลยครับเพราะว่า กุมารทองนี่ มันจะต้องมีที่มาที่ไปคนซื้อเขารู้อยู่แล้วครับคนขายเขาก็รู้อยู่แล้วของเขาเก๊หรือแท้ฮะ คือผมก็ไม่ไม่ได้ไปโจมตีใครนะครับใครจะขายยังไงจะซื้อยังไงก็ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ของผมนี่คือผมก็เน้นเช่าที่วัดแล้วกับมือมีที่มาที่ไปชัดเจนหรือก็ได้จาก เอฟ ซี หรือว่าคนรู้จักที่ไปวัดด้วยกันอะไรเงี้ยผมก็เอามาแบ่งได้ฮะ ยังไงก็ กุมารทองหลวงปู่แย้มนะครับจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ขลังทุกรุ่นนะฮะ ถ้าเช่าที่วัดเรากับมือเห็นกับตาหลวงปู่แย้มเจิมให้นี่ขลังแน่นอนครับเพราะผมก็บูชาทุกรุ่นครับ รุ่นเก่าๆผมก็มีฮะลายมือปู่ก็มีไม่ใช่ลายมือปู่ก็มีนะครับ ยังไงก็ ศึกษาให้ดีนะครับแล้วก็ไม่ต้องส่งรูปมาให้ผมดูนะครับผมไม่ได้รับดูให้นะครับ เพราะว่ามันไม่ไม่ประโยชน์ฮะเพราะว่าซื้อกับใครก็ให้เขารับประกันแล้วกันครับไปดูกันเองนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามนะครับผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ข้อมูลดีๆนะครับบันทึกให้ เอฟ ซี ฟังหรือไม่ให้กับ ครอบครัวผมหรือว่าคนรู้จักผมไว้ศึกษานะครับ ขอหวังว่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ไม่เล็กก็น้อยนะครับ ของหลวงปู่แย้มนะครับจำไว้นะครับ กุมารนะครับ ทองคำอยู่ที่ไหนก็คือทองคำนะครับถ้าเป็นของแท้ใช้ได้ผลแน่นอนครับไม่ต้องรุ่นเก่าแล้วรุ่นใหม่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับงั้นก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ